ถ้าทำมีโคกใหญ่อะตำใช้โคกใหญ่ให้สบายทุกคน อันนี้ดาบบ่มีโคกใหญ่ ตำจนมัน สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้กามาพบมาพบกับดาบ้านนาคือเก่าทุกคน มื้อนี้กา อันนั้น ดาสิพาทุกคนมาเฮ็ดอัน เมนูอันหนังควายเค็มทุกคนบ่ว่าทุกคนเคยกินบ่ อันพอดีอันดาได้อันหนังควายมาแต่งานนั้นแจกโพะอะไรทุกคน คือแบบอันมันจะมีตีนมีหนังที่อัน เขาจะแบ่งคือแต่แต่ละคนพี่น้องนะทุกคนดา ก็ได้หลายเติบทุกคน เดี๋ยวดาสิพาทุกคนมาเฮ็ดเนาะ พอดากะทายอยู่ทุกคนว่าสิเฮ็ดอัน ปาดหนังมันนะนะทุกคนได้ใช้คนสองคนทุกคน ดาเฮ็ดนี่ก็คือวิธีโบราณทุกคน ทุกคนก็สามารถเอาไปเฮ็ดได้ทุกคนเลยวิธีนี้นะแซ่บทุกคน
อืม
ตาบ่ฮู้ หาใหญ่ก็ได้มาเลย หนังควาย
ใหญ่พอบ่เนาะ
ใหญ่ไหม ถ้ามันบอลนะ เอาสิ แซ่ที่คูกไว้นะคะ เอาเอาตัวเลย
อืม
นี่ทุกคนหนังควายนี่กา อันซอยแล้วเรียบร้อยทุกคน พอดาซอยซอยแล้วก็ ดากะสีเอามาเฮ็ดขั้นตอนที่สองทุกคน ก็คือเอามาปรุงทุกคนแล้วก็หมักคือแช่ไว้นะทุกคนไปเบิ่งกันเลยเนาะ ทุกคนเราก็มาเฮ็ดขั้นตอนที่สองกันเนาะ ขั้นตอนที่สองก็คือเราก็เอาอัน หนังนี่นะไว้ มักบัดนี้ทุกคน ดาสิมักอัน ไว้อยู่ทุกคู่ดีทุกคน ทุกคน ดากา ดากาสีอันใส่เกลือทุกคนในการมักก็คือเราต้องมักอยู่นี่นะประมาณสามมื้อทุกคนเกลือที่ดาใช้ก็เป็นเกลือไอโอดีนทุกคนเออ <laughs> ไม่แหละเป็นเกลือไอโอดีนแล้วก็เป็นเกลือกาไส้ทุกคนแบบอันกาอื่นนะมันบ่คักนะทุกคนอันแม่ดาว่าอันนี้คักสุดว่ะ ทุกคน ใส่ให้มันหมดเลยทุกคน ขันเยอะมันแซ่บเราก็ใส่เครื่องโง่ตืมอีกก็ได้ทุกคน จากนั้นดากะสีอันเอาน้ำใส่ทุกคนเอาน้ำให้มันท่วมหนังนี่แหละทุกคน น้ำนะคะอย่าเอาน้ำเหลือก็ได้ทุกคนเอาน้ำก๊อกเอาน้ำบาดาลน้ำมัน ดื่มก็ได้หมดทุกคน แต่ว่าดาก็ต้องซิมได้ทุกคนต้องซิมเบิ่งเพราะว่าถ้ามัน จางมันบ่เข้มนะเฮ็ดให้เนื้อมันนะจะเหม็นแล้วก็เน่าทุกคนแต่ถ้าเฮาอันเข้มมันก็ถือว่าได้ทุกคน เข้มแล้วทุกคน เดี๋ยวดาก็จะแซ่ไปนี่ รสชาติเข้มนี้ได้แล้วทุกคนดาจะแซ่ไปนี่สามมื้อแล้วทุกคน เอาไว้ฮอดสามมื้อแล้วเจอกันเนาะทุกคนเนาะ นะทุกคนสักก็ได้อันสองขั้นตอนทุกคนยังอีขั้นตอนที่สามที่สี่อีทุกคนแต่ว่าดาต้องมักไปอันประมาณสามมื้อเพื่อทุกคนจังอัน มาเฮ็ดขั้นตอนที่สามได้นะได้กะถ้าเบิ่งอี สามมื้อเพื่อทุกคนเลยดาน่าจะขึ้นมาแต่ป่าแล้วทุกคนเลยเพื่อจะได้อันเอาคลิปลงกันทุกคน สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าๆ เอ่อวันนี้ก็ดากันได้ลงมาจากป่าแล้วทุกคนนี่ก็ กำหนดว่าสามมื้อทุกคนแต่เขาจริงมันกลายไปห้ามื้อแล้วทุกคนห้าคืนแล้ว อันนางเข้มดาที่ดาแชร์ไว้นะทุกคน ไปดาจะพาทุกคนมาเบิ่งกัน นี่ทุกคน มันก็จะเป็นอันนี้แหละทุกคน แล้วก็เอาไปตำอันนี้ทุกคน หลายลึก ตำไว้อยู่บ่ได้มื้อนี้ เทาะน้ำนี่ทิ่มทุกคน น้ำเกลือนี่นะ โอ้โห คือด้วยแท้ ส่วนผสมในการตำก็มีขี้แกบมันเฮ็ดให้มันหอมทุกคน แล้วก็ ตำกันเลย นี่ทุกคน อ่าส่วนประกอบในการตำเราก็มีแกบทุกคนขี้แกบ เอาไว้ตำคือมันมีกลิ่นหอมนะทุกคน แล้วก็เราก็ เอา อันนี้มา เอาขี้แกบเขาล่นซะเลยทุกคนแล้วเราก็มาตำคือมันเข้ากัน เอาเทาะซะเลยทุกคน ทน จนเป็นนี่แปะ นะทุกคนจนมันเป็นเฮากับขี้แกบแล้วเฮาก็มาตำอีกรอบนึงทุกคน ถ้าเรามีโคกใหญ่อะตำใช้โคกใหญ่ให้สบายทุกคนอันนี้ดาบบ่มีโคกใหญ่ ตำจนมันอ่อนเอกแรกทุกคน สมัยแต่เก้าอ่ะบ้านดากอ่ะเพิ่นกะ อัน ต่ำข้าวกับต่ำใช้โคกใหญ่อะทุกคนแต่เดี๋ยวนี้มันหมดอันสมัยมันแล้วทุกคนเพราะว่า ไฟฟ้าเฮาแล้วก็มันก็มีโฮงสี โฮงสีเข้านะทุกคนแล้วก็มีอัน อันบดเข้า คกอันซากเอาอันไม้เฮ็ดมันก็หมดไปหมดไปทุกคนเพิ่นก็บ่ได้อันเฮ็ดขึ้นมาอีกแล้วนะ อันเบิดบ้านดาก็น่าจะมีประมาณสองสามเฮิรนนั่นแหละทุกคนเออ อันมีเฮิรนอันยาโนนแคมมันทางหันก็มีแต่ว่าดาวบ่ได้ไปทุกคน บ่ได้ไปขอตับนะเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่อยู่บ้านนะทุกคนเพิ่นอยู่หน้าดาก็เลยบ่กล้าไป ก็เลยตับที่โคกเอาทุกคน มันก็บ่ได้หลายไปเลย ตับจนมันอ่อนเลยทุกคน ทุกคนต่ำไปกระดังอันนี้มันก็อ้อทุกคนแล้วก็จะเหลือจะซีนขาวๆนะทุกคน เบ๊ บ้านดักอ่ะตีแต่บ่ห้ามมาบ้านทุกคนเสียงตู้เสียงเพลงกับบึ้มบึ้มบึ้มช่วงนี้นะงานหลายพิลึกทุกคน ให้ทุกคนเริ่มมันได้แล้วทุกคนอ่ะเริ่มได้ทีแล้วดากระเสียวออกไปพักไว้ทุกคน แล้วเราค่อยเอาไปตากแดด แล้วก็ตับอีกทุกคนเดี๋ยวมันหมด จักสามสามโคกก็หมดแล้วทุกคน โอ้ย ยับ เอามาจุน โอ้โห แหบไป ไปหาเอาเอาไปตากเลยทุกคนวันนี้ไปตากแดดไว้ประมาณ จนมันแห้งแล้วทุกคนเออค่ะมันบ่แห้งมันกันเน่าคือเก่าเวลาเราไปกินนะนะเวลาเราเก็บไว้อัน เดี๋ยวเริ่มมันหมๆมันก็เน่าทุกคนถ้าเราตากแห้งๆแล้วมันก็บ่บ่เน่า ไป ไปตากกันเลยทุกคน เพื่อสิได้กินนี่ก็หึงเติบทุกคนเด้อแต่มันก็คุ้มค่าอยู่เพราะว่า มัน แซ่บ <laughs> กินกับอันข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวฮ้อนๆนะแซ่บได้ทุกคน อุ๊ย ตก ทุกคนหนังเข้มกะดากะตะแล้วเรียบร้อยแล้วกับประมาณสองสามแดดพู้นแหละทุกคนเออจัง เอาไปจี้แล้วก็ตำกินได้นะทุกคน ดากะซีเฮ็ดไว้แบบอันเอาไปอันกินอยู่ไฮเลยทุกคน อันนี้คือการถนอมอาหารทุกคนแบบอัน เฮ็ดหนังเข้มอะนะ เมนูนี้กินแก้มเหล้าโคตรแซ่บเลยทุกคน <laughs> ทุกคนคลิปนี้ดากาขอจบลงเพียงเท่านี้นะดากาขอขอบคุณขอบใจทุกทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมารับชม ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อซองดาบ้านนายเด้อสบายดี